สวัสดีค่ะทุกคนช่องแม่หมอลิลลี่นะคะ ก็กลับมาทำคลิปอีกครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอขอทำเป็นคลิป random นะคะ เพราะว่าด้วยเวลาที่จำกัด เพราะว่าวันนี้ลงเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอทำเป็นคลิป random แล้วกันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนในเร็ววันนี้นะคะใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนในเร็ววันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานของคนที่เข้ามารับชมคลิปกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ตรงหรือไม่นะคะ แต่ถ้าไม่ตรงยังไงก็ไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวมนะคะ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์แม่หมอมาสอบถามได้นะคะ แม่หมอใส่ไลน์ ไอ ดี ไว้ในทุกรายละเอียดของทุกรายละเอียดของทุกๆคลิปนะคะ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ มาดูพลังงานดีกว่านะคะ ว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูนะคะ อ่า ตรงกับคุณหรือเปล่าเนาะ ใบแรก หนึ่งไม้เท้า ใบที่สอง เจ็ดเหรียญ ใบที่สาม อ่า หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้านะคะ หกถ้วย อ่า พลังงานนะคะ ตัวตน อ่ะ เปิดแปดใบนะคะ กับใต้สำรับ คิงถือไม้เท้า The Fool อ่า เก้าถ้วย The High Priestess นะคะ ใต้สำรับเป็น Strength อ่า แม่หมอต้องบอกเลยนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความเป็นไปได้ว่ายังโสดอยู่ <laughs> มีความเป็นไปได้มากที่จะยังไม่แต่งงาน อ่ะ แต่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งนะคะ คุณมีความแบบ inner ข้างในนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้ชายก็เก่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามี ถ้าเป็นลักษณะของพลังงานผู้หญิงที่เข้ามาชมนะคะ จะรู้สึกว่ามีพลังงานของความที่แบบ มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เป็น อ่า ไม่ว่าเพศใดเข้ามานะคะ ก็คือพลังงานมันคือจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทุกคนจะมีความเป็นแบบ feminine masculine อยู่แล้วนะในตัว แม่หมอต้องอธิบายก่อนว่ามันไม่ได้สื่อถึงเพศเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า มีพลังงานเข้ามารับชมอ่ะ เดี๋ยวนี้มันมีความหลากหลายทางเพศเยอะนะคะ ต้องเข้าใจเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ เก้าถ้วยคู่กับ The Fool แน่นอนว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความแบบไม่ค่อยยึดติดกับอะไร รักอิสระนะคะ มีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ อ่า ไม่ ไม่ ไม่เป็นคนที่จมกับความทุกข์ ความทุกข์ใดๆนะคะ พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า คุณมีทั้งหนึ่งเหรียญนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ หนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งไม้เท้า นั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า อ่า มันใช่ มัน มันเหมาะกับคุณ หรือมันเป็นอะไรที่ถูกจริตคุณเนาะ คุณก็จะพร้อมเริ่มใหม่ได้เสมอนะคะ ซึ่งคุณจะมีเซนส์สัมผัสที่รู้ได้ด้วยว่า เออ คนคนนี้มันใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะ The High Priestess ขึ้นมานะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นรูปลักษณ์หน้าตาคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่า King ไม้เท้าขึ้นมานะคะ พร้อม The High Priestess นี่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ค่อนข้างจะมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามได้มากนะคะ และมีความเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานของคนเก่าเข้ามานะคะ เพราะว่ามีหกถ้วยคู่กับ High Priestess อาจจะเป็นคนเก่า ในอดีตชาติ หรือไม่ก็เป็นคนเก่าที่เคย take a break หรือพักความสัมพันธ์กลับเข้ามานะคะ เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนะคะ เออ อ่า พลังงานก็จะประมาณนี้นะคะ อย่างหัวข้อเราก็บอกแล้วว่าใครจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนนะคะ ก็ มีพลังงานของคนเก่าเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะ โอเค แต่ก็มีพลังงาน อ่า ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาก็มีเหมือนกัน เพราะว่ามันมีของความเป็นหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่มากกว่าที่คุณจะได้เจอนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใครลักษณะของเขาคนนั้นนะคะที่จะทำจะเข้ามาเร็วๆเร็วๆนี้มาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นดีกว่าเนาะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ห้าถ้วย The Wheel of Fortune The World The World คู่กับ The Wheel นะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคู่ที่แบบ อืม ก็โชคชะตากำหนดมาให้เจออย่างแน่นอนนะคะ <laughs> เด็กถือไม้เท้า โอเค สี่เหรียญ หกดาบ สิบเหรียญนะคะ แล้วก็ หกไม้เท้า สิบไม้เท้า อืม อ่า พลังงานของเขาคนนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะมีพลังงานที่มีความเป็นเด็กมากกว่าคุณนะคะ ก็คืออาจจะหน้าเด็กหรือว่าเขามีความเป็นเด็กอยู่เนาะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนเก่านะคะ บางส่วนที่แม่หมอเห็นนะคะ คุณ คนที่คุณเคยพยายามในความสัมพันธ์กับเขามาก่อน แต่ว่ามันเหมือนว่า เออ มันจบไปแล้ว แล้วอาจจะมีการเริ่มใหม่อย่างที่บอกว่า เออ มีลักษณะของการที่แบบ เหมือนลืม เขาเรียกอะไรอะ เหมือนโชคชะตา ให้เขาเดินกลับมาหาคุณอีกอะ เพราะว่า หก ดาบนะคะ อันกับในไพ่สำรับนี้ก็ลักษณะแบบทิ้งความเจ็บปวด แล้วก็เหมือนแบบกลับมาหมุนกลับมาเจอกันอีกเนาะ ลักษณะของเขาก็คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความขี้หึงขี้หวงเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อ่า เป็นคนเลือกมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยจะพอใจในอะไร แบบเป็นคนมาตรฐานสูงคนหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนความคิดเขาตอนเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวคุณแล้ว เขาอยากจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์กับคุณ ลักษณะอีกอย่างของเขาคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะคะ ก็คือแบบสิบเหรียญเนาะ แล้วก็มีความมั่งคั่ง คือคนคนนี้แน่นอนว่าไม่ใช่คนที่ อ่า ขี้เกียจ ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่คนที่ฐานะไม่ดีอะ มี เขามีความขยันมากๆ เพราะว่า สิบ สิบไม้เท้าคู่กับสิบเหรียญนะคะ แล้วก็เป็น The World อีกเนาะ มันมีความลักษณะของเป็นคนที่ขยันทำงานมากๆเลย มุ่งมั่นสู้งาน แล้วก็มีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคง ฐานะดีนะคะ นี่ข้อสังเกต อ่า เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานมาก เป็นเด็กถือไม้เท้า แล้วก็เป็น เป็นหกไม้เท้าเนาะ เป็นคนที่มุ่งมั่น คือเชื่ออยู่เสมอว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ นี่คือลักษณะของใครคนนั้นที่กำลังจะเข้ามาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดเพิ่มนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถ้าได้เจอกัน ถ้าได้เข้ามาแล้วมันจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไหนนะคะใครจะมาทำให้หัวใจคุณปั่นป่วนและจะปั่นป่วนอย่างไรนะ มาดูกันนะคะอุ๊ย เขาจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่เลยค่ะ Tower มา สองถ้วยมามอบความรักให้คุณ เนี่ย คิงถือถ้วยกับสองถ้วยอะค่ะ อยากเข้ามาพูดคุย คือลักษณะเข้ามาพูดคุยแบบ แบบเจอตัวเป็นๆนะคะ ไม่ใช่แบบออนไลน์อะ เออ เขาอยากเจอคุณ อ่า สิบดาบนะ นั่นแหละ มันอาจจะ อ่า เป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปในอดีต หรือว่าเขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ แล้วเขาก็มามอบความรัก มามอบสองถ้วยให้คุณเนาะ อ่า แต่ตอนนี้เหมือนเขากำลังเพิ่งจบไปอะ แล้วความคิดเขายังเออประมวลอยู่ว่าแบบเขาจะเข้ามาหาคุณน่ะ เออ The Lover นะ ชัดเจนมากเลยค่ะว่าแบบจะเข้ามา คุณจะได้เจอแน่ๆ สามถ้วย แปด แปดดาบ อ่า ตอนนี้เขาอาจจะมีความแบบกังวลนะคะ ว่าการจะกลับเข้ามาแบบ แบบเหมือนจะกลับมามอบความรักความสัมพันธ์เหมือน เหมือนมีความรู้สึกว่ามีความกังวลนะว่าคุณจะโอเค จะแบบตอบสนองเขาอย่างไร เพราะว่าอย่างสามถ้วยคู่กับ สามเหรียญอะมันมีความรู้สึกแบบเอออยากจะกลับมาพูดคุย มันรู้สึกถึงความแบบมีความสุขมากๆที่ได้คุยกับคุณ แม่หมออาจจะมองว่าแบบคุณสองคนอาจจะเคยมีความสัมพันธ์พลังงานส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนมากเลยแหละ เหมือนมีความรู้สึกว่าพวกคุณแบบได้พูดได้คุยกันแล้วตัวเป็นๆน่ะ แล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะคะ แต่ตอนนี้ความกังวลเขามีแล้วแหละว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้คุณจะรับรักเขาหรือเปล่า คุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่านะคะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบจากความสัมพันธ์แย่ๆมา หรือเขาอาจจะเคยแบบเลิกกับคุณไปนานแล้ว แล้วจะกลับเข้ามาแบบ ไม่นานนะคะ อาจจะเป็นสองอาทิตย์ สองเดือนนะคะ ในความรู้สึกของแม่หมอคือสองอาทิตย์สองเดือนเลยนะคะ อ่า ก็สังเกตลักษณะ คืออันนี้คือเข้ามาชัดเจนนะคะว่าแบบ เอ่อ จะเข้ามาแบบมอบความรักให้คุณจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสองถ้วย สามถ้วย คิงถือถ้วย The Lover เออ ชัดเจนมากๆนะคะ แต่ในช่วงนี้ค่ะ กำลังคิดอยู่กังวลอยู่เหมือนกันเนาะ ว่าแบบคุณจะโอเคกับเขาหรือไม่ แต่ถ้าเขาคิดได้แล้วอะค่ะ อย่างที่บอกว่า สองอาทิตย์หรือสองเดือนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามาเลย ทำให้คุณรู้สึกแบบแปลกใจมากๆนะคะ สำหรับใครคนนี้ อ่า โอเค ก็ขอให้สุขสมหวังนะคะ ขอให้เป็นคนที่คุณคิดไว้จริงๆนะคะ ว่าเขาจะกลับมามอบความรักดีๆให้กับคุณนะคะ แม่หมอขออวยพรนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ